แฟนวอลเลย์บอลไทยสุดเฮ เวียดนามสุดเซ็ง อินโดร่วมยินดีหลังมีการประกาศผลดราฟต์ kovo โควต้าเอเชียที่ประกาศมา ไทยติด 2 คน แต่เวียดนามไม่ติดสักคน เวียดนามน่ะสุดเซ็งเลย ส่วนอินโดนีเซียน่ะยินดีด้วย สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่อง Start Comment อีกแล้วนะครับในวันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาววอลเลย์บอลเวียดนามและอินโดนีเซียกัน เอาแล้วนะครับ มันสุดตื่นเต้นสุดๆเลยสำหรับตอนเช้าที่ผ่านมา กับการประกาศผลดราฟต์ kovo โควต้าเอเชียของเกาหลีใต้นะครับ มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดๆเลยที่โค้ชทีมอย่าง Red Sparks เลือกคว้าน้องสองอย่างวิภาวี มาร่วมทีมไปที่สำเร็จมาแทนที่เมกาวาติตัวเก่งของอินโดนีเซียที่อำลาทีมไปนะครับ แม้ว่าตอนนี้วิภาวีในตอนนี้นะครับกำลังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่และกำลังได้รักษาตัวอยู่ก็ตาม แล้วส่วนคนไทยอีกคนหนึ่งที่ได้นะครับ คือโมเมธนชา อยู่กับทีมเดิมอยู่กับทีมไฮปาร์คซึ่งก็เป็นทีมต้นสังกัดเดิมนะครับ และในส่วนผลประกาศเมื่อเช้าที่ดราฟต์ kovo โควต้าเอเชียในทีมหญิงนะครับ มีไทย 2 คน มีออสเตรเลีย 2 คน มีญี่ปุ่น 2 คน ก็นิวซีแลนด์ 1 คนครับ แต่แล้วพอผลมาประกาศอย่างนี้ก็ทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามสุดงงกันเลยทีเดียว ว่าทำไมเวียดนามนะถึงไม่ติดกันสักคน ยิ่งบิดเตียนที่ทำผลงานดีในศึกวอลเลย์บอลเวียดนามถึงขนาดนั้นทำไมถึงไม่ติดได้ล่ะทำเอาชาววอลเลย์บอลชาวเวียดนามงงกันเลยทีเดียวนะครับ แต่มันก็ช่างกลับกันเลยนะครับ ความคิดของอินโดนีเซียกับเวียดนาม แฟนๆอินโดนีเซียเนี่ยเขาร่วมยินดีกับวิภาวีนะครับ แต่แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามน่ะเขามีการตั้งคำถามมากมายว่าทำไมเวียดนามไม่ติดกันสักคน เอาเลยครับทุกท่านไม่เป็นการเสียเวลาในการรับฟังเราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ ในส่วนครั้งนี้จะมีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามและอินโดนีเซีย เรามาเริ่มฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันครับ คอมเมนต์ของคนท่านแรกเลยครับ รสชาติของกิมจินะมันแปลกเหลือเกินทำไมวิภาวีแล้วก็สาวสองคนออสเตรเลียและญี่ปุ่น ถึงเราไม่ค่อยรู้จักชื่อมาก่อน แต่พวกเขานะติดได้ล่ะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ จริงๆ แล้วบิดเตียน่ะก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่ฝ่ายนู่นน่ะเขาคงกลัวเสียภาพลักษณ์แย่เลยว่าบิดเตียงน่ะเขาไม่ได้เลือกเธอ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ บอกตรงๆว่าบิดเตียนน่ะไม่มีคุณสมบัติไปเล่นที่ต่างประเทศหรอกในครั้งนี้ เพียงแต่คงจะเล่นในประเทศได้เท่านั้นแหละ คอมเมนต์ของคนต่อมาได้กล่าวว่าที่เวียดนามน่ะบิดเตียงเขาก็เล่นได้ดีนะ ถึงจะคว้าแชมป์ได้เลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับวิภาวีน่ะหายเจ็บไปยังทำไมถึงมีโควต้าล่ะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เรามาคิดหลาย ๆ อย่างดูว่าในแง่ลบนะ พวกเขานะยังเล่นยังไม่ได้ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เลย คนนี้น่าจะพูดถึงวิภาวีนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ในคราวหน้านะวิดเตียนะคงจะให้เกาหลีใต้นะลิ้มรสการข่มขืนเวียดนามอย่างแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ อยู่เวียดนามนะก็คงไม่มีโอกาสไปที่ต่างประเทศหรอก ก็เพราะทีมเวียดนามนะในตอนนี้นะมันเจ๋งมาก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ สัมภาษณ์วิดเตียในเวียดนามหน่อยสิฉันนะอยากได้ยินเธอ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ วิภาวีนะเขายังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ แต่ขอให้หายเร็วๆนะ บิดเตียงนะรออยู่ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ บิดเตียงนะคงได้รับการทดสอบเร็วจากลีกผู้ชายนะ คอมเมนต์นี้ไม่รู้ว่าคอมเมนต์นี้ปั่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยครับ เมื่อผมดูนะคิดว่าบิดเตียงนะคงได้สโมสรใหม่ๆอย่างแน่นอนจากเกาหลีใต้ แต่ปรากฏว่าเกาหลีใต้นะเขาไม่เลือกเวียดนามเลย มันหมายความว่าอย่างไรเนี่ย ในตอนนี้ฉันรู้สึกแย่สุดๆเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ฉันว่าในเกาหลีใต้ตอนนี้นะคงจะรักความงามของตัวเองเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ในตอนนี้นะฉันขอพูดเลยว่าเวียดนามนะมีคนอย่างวิภาวีเยอะแยะ พวกเขานะจะเอาชนะบิดเตียงได้ยังไง แล้วก็มีคนมาเม้นกับคอมเมนต์ด้านบนนี้ว่าการป้องกันของวิภาวีนะมันดี แต่การจับบอลทักษะนะมันเป็นเรื่องยากสำหรับวิภาวีในตอนนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มีนักกีฬาที่โดดเด่นตั้งเยอะตั้งแยะ แต่หัวเสาของเกาหลีใต้น่ะก็ไม่ได้แข็งแกร่งถึงขนาดนั้นหรอก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ บิดเตียงน่ะต่อสู้ในลีกที่ยากอยู่เสมอ แต่พอเห็นประกาศรายชื่ออย่างนี้นะ ฉันน่ะไม่เห็นด้วย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ อาการบาดเจ็บของวิภาวีน่ะมันรุนแรงมากเลย แต่วิภาวีน่ะก็ยังดีสำหรับเรดปาร์คอยู่เลย ฉันน่ะอิจฉาจริง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ปรากฏว่าโมเมก็วิภาวีน่ะเขาเข้ากันดีกับเกาหลี สองคนนี้นะก็เลยถูกเลือกจากเกาหลีทั้ง2-3ฤดูกาลติด วิภาวีน่ะก็เคยเป็นแชมป์นะ ฉันอยากให้เขาน่ะเป็นแชมป์อีกสมัยหนึ่งจัง คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ผมเดาว่าวิภาวีน่ะเจ็บหนัก แต่เขาน่ะจะกลับมาได้หรือเปล่า เด็กหญิงคนนี้น่ะเขาทำอะไรก็ดูเท่ไปหมด ฉันน่ะชอบเธอเวลาที่เธอลงเล่น เธอน่ะยิ้มตลอดเวลา คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ เมื่อดูรายชื่อแล้วมันมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงออสเตรเลียที่ดูเหมือนเล่นอะไรไม่เป็น กับวิภาวีที่ได้รับอาการบาดเจ็บมา แต่ไม่รู้ว่าจะฟิตเหมือนเดิมหรือเปล่าแถมยังมีคนมากล้าจ้างอีก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ถ้าพูดตรงๆนะบิดเตียงนะก็ไม่ได้อ่อนแอถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดได้เล่นเกาหลีใต้ แต่ส่วนมากนะเขาคงจะมีอะไรหลายๆ อย่างถึงไม่ให้บิดเตียงไป คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ดีใจกับบิดเตียงนี่นะที่ไม่ได้อยู่สภาพที่แย่ๆอย่างนั้น คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยครับ ในความคิดของฉันนะบิดเตียงนะควรจะเก็บไว้เธอที่เวียดนามเท่านั้นแหละมันก็โอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดไปต่างประเทศนะ เดี๋ยวเขาก็สงสัยเรื่องเพศของเธอ แต่เมื่อมองครั้งแรกเธอนะก็เหมือนผู้ชายจริง แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์เวียดนาม ไม่น่าใช่นะ ในตอนนี้บิดเตียงนะเขาได้รับอาการบาดเจ็บหรือเปล่าถึงปฏิเสธไป แล้วต่อมานะครับเรามาฟังคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียกัน คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียขั้นแรกเลยครับ บางทีนะเมกาอาจจะให้ข้อมูลวิภาวีให้กับเรดปาร์คได้เพราะเขานะเป็นเพื่อนกัน คอมเมนต์ของคนต่อไปครับ เธอคนนี้นะยังไม่เท่าเมกาเลย แล้วก็มีคอมเมนต์มาต่อกับคอมเมนต์ด้านบนนี้ว่า แต่วิภาวีนะเขาถูกได้รับเลือกนะ เขานะคงเจ๋งจริง คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยครับ ในความคิดของผมนะ Red Sparks นะเขามองผู้เล่นที่คล้ายกับเมกาที่อยู่ในระดับเดียวกัน แต่เมกานะมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะอยู่ระดับเดียวกัน เขานะประสบความสำเร็จเท่าเมกาหรือเปล่า คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ หลังจากนี้วิภาวีคงจะเป็นคนสำคัญของทีม Red Sparks ได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มันไม่จริงนะโควต้า kovo ของ Red Sparks นะยังไม่แถลงการเลย แต่ในตอนนี้แถลงแล้วนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ วิภาวีนะเขาเก่งในทุกด้านเลย แต่เขายังมีจุดที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นักคือการกระโดดสูง แต่เรื่องการตบในหัวเสานะวิภาวีค่อนข้างดีเช่นกัน คอมเมนต์ของคนต่อไปครับ เอ้าในตอนนี้วิภาวีเขาไม่อยู่ทีมนั้นแล้วหรือเปล่าเนี่ยกลับถูกโค้ชของ Red Sparks เลือกตัวมา เธอน่ะเป็นคนที่โชคดีมาก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ เอ้าในตอนนี้ฮุนไดเขาไม่เลือกวิภาวีแล้วหรือเปล่า ฉันน่าเสียดายจัง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ วิภาวีน่ะเขาดีรอบด้านเลย แถมยังมีการกระโดดที่สูงอีก แต่การทุบของเขาน่ะก็ดีมากเช่นกัน คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ เมกาในฤดูกาลหน้าน่ะคงจะถูกโควต้าต่างประเทศแน่นอน เพราะว่าวิภาวีน่ะคงได้คู่กับเมกา คอมเมนต์อินโดต่อมาครับ วิภาวีน่ะคือคนที่เหมาะสมที่จะมาแทนเมกา คอมเมนต์ของคนต่อไปครับฉันรู้สึกสงสารวิภาวีจัง เพราะว่าทีม Red Sparks น่ะเขาจะใช้งานอย่างกับอะไร เขานะลองมาเปรียบเทียบกับเมกาดูว่าเมกานะเล่นในตำแหน่งไหนบ้าง เขานะเป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ วิภาวีนะเขามีการป้องกันที่ดี แล้วยังมีประสิทธิภาพอีกด้วยฉันนะชื่นชมวิภาวี คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ วิภาวีนะเขาเก่งการป้องกันนะ เขานะเป็นตัวตบที่ดี แถมยังมีการป้องกันที่ดีจริงๆฉันนะสนับสนุน Red Sparks ต่อไป คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ วิภาวีนะเขาแตกต่างจากเมกานิดหน่อยนะ คือต่างจากประสบการณ์เท่านั้น คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มันหายากจริงที่จะเท่าเทียบกับเมกา คอมเมนต์ของคนต่อไปครับ การหาผู้เล่นที่เป็นต่างชาติที่ดีอย่างเมกาอย่างนี้นะมันโคตรยาก คอมเมนต์อินโดนีเซียต่อมาครับ วิภาวีนะเธอนะก็เก่ง แต่ฉันห่วงอย่างเดียวคืออาการบาดเจ็บของพวกเธอ พวกเธอน่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้หรือเปล่า แต่มันคงจะเป็นเรื่องยาก พวกเธอน่ะคงจะเป็นตัวสำรองให้กับ Red Sparks ไปก่อน แต่ฉันเชื่อศักยภาพของเธอว่าเธอน่ะเจ๋งจริง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ตกลงแล้วจะหาคู่แข่งที่เท่ากับเมกาได้เปล่า คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เมกาน่ะเขาจะลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งฉันน่ะตื่นเต้น คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ วิภาวีน่ะเขายังเป็นผู้เล่นที่ดี แต่เขาคงจะทำแต้มไม่ได้มากเท่ากับเมกา คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันละเสียดายอเมริกาไม่หายเลย อเมริกานะเขาเล่นอะไรสนุกสนาน ถ้าเกิดสองคนนี้มาอยู่ด้วยกัน เขานะคงเป็นเพื่อนกันแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ Red Sparks นะหวังจะพึ่งผู้เล่นต่างชาติระดับนี้เลยหรือไงกัน ดูอย่างอเมริกานะเขาทำผลงานได้ดี คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ฉันนะรู้ว่าวิภาวีนะมีออร่าที่นำโชคอยู่เสมอนั่นแหละ Red Sparks นะคงจะเป็นผู้ชนะเลิศในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์อินโดต่อมาครับ วิภาวีนะมีการรุกและรับที่ดี ฉันนะชอบการเล่นของเธอ แล้วนี่เป็นส่วนสุดท้ายนะครับกับคอมเมนต์แฟนอินโดนีเซีย การป้องกันของวิภาวีอาจจะดี แต่อเมริกานะเขาทำผลงานที่สูง ระดับในท้องถิ่นนะเขาคงได้เป็นเกรด A ไปแล้ว จบนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามและอินโดนีเซีย หลังจากที่พวกเขาเห็นผลดราฟต์ kovo ในโควต้าเอเชียที่เกาหลีใต้ประกาศนะครับ ซึ่งคนไทยติดทั้งสองคน แต่เขานะอึ้งที่วิภาวีนะมีโควต้าติดด้วยนะครับทำให้ชาวเวียดนามอิจฉาส่วนแฟนอินโดนีเซียนะร่วมยินดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน